ไทยบ้านถ้าบ้านเขาคืออันนี้ผู้ไทยบ้านไทยบ้านของบ้านเขา ชื่ออะไรนะแม่ชื่ออะไร
ดาวิด
ดาวิดดาวิด
and ชื่อช่างครับ
ชื่อช้างชื่อคนไทยเรียกชื่อไทยช้างเหรอ
ชื่อช้างช้าง
ชื่อช้างถ้าเกิดไทยเรียกช้างถ้าเกิดเกาหลีเรียกอะไรดาวิดเหรอ
ดาวิดชื่อดาวิด
โอ้
ไม่อยากใกล้ดาวิดเลยเพราะเหมือนเป็นคนแคะ
ไหนต้องยืนแบบไหนต้องยืนแบบไหนเวลาถ่ายรูป สูงๆทำขา เออ เท่ากันแล้ว
โอ้ยจักรยานตำ มือนี่มีไก่น้ำเที่ยวได้พี่น้อง บอกน้ำกัดดูเรื่องบ่นี่
ก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใด
โอ้
ไหนลองพูดด้วยกันสิถาม
อ๋อ
ถาม
talk something
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณดิขอบคุณภาษาเกาหลี
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อยูริ
ยูริ
ยูริ
อายุเท่าไหร่
อายุ17
โอ้เก่งมากน้องยูริน้องยูริ
โอ้ยมีน้องกับน้องยุริ น้องยุริกับภาษา รถมาก เครื่องวิ่งรถ วันนี้เรามาเดินอะไรนะเดินโซนกำแพง ประเทศประเทศเก่าแก่ของเกาหลี
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลงมารออยู่
บิ๊กดูเลยอยากนั่งอยาก
เดินเรียงดิ
เดินดู
โอ้เก่งมาก โอ้ nice
เดินยามเย็นเฮ้ยเขามี ดาราเกาหลีประกบแล้วพี่น้องน้องยุรีนะมาธรรมดาเด้อ
ใช่ใครหล่อเหมือนกัน
เขาไม่ได้ไปแค่เวียดนามไม่ได้ไปแค่ไต้หวันลาวนะเขามาถึง แบรนด์ตัวพามาถึงญี่ปุ่นเอ้ยไม่ญี่ปุ่นนะเกาหลีนะ
เร็ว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 
เอาแล้วญี่ปุ่นเหรอพี่เล็ก
ว่าไม่ใช่ได้ไปรีบอก
แต่พี่เล็กเขาไม่ค่อยเสียญี่ปุ่นเท่าไหร่เขาไม่ค่อยชอบญี่ปุ่น
ไม่ก็ไป
เกาหลีถ้าเกิดไม่มาถ้าเกิดมาเกาหลีแล้วไม่กินอันเนี้ยมันถึงไม่ถึงเกาหลีนะคอนเทนต์ต้องได้นะกล้ากินไหมนี่เอา อะไรนะเขาบอกต้องรีบกลืนเหรอ
กินเข้าไปแล้วรีบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ต้องเคี้ยว รีบเคี้ยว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 
อ๋อ อ่ะลูกจุ่มเลย
ไม่งั้นมันจะดูดปาก
ไม่งั้นมันดูดปากเธอนะ
จิ้มกับอันนี้นะคะ
ยูริ
น้ำมันงา
นี่ไงลูกเอาตรงกลางเนี่ย
파이팅 파이팅
เออ จำเลย
เออ
มันจะล่วงหรือเปล่าเอาถ้วยให้
เออ
นี่
น้องยัง
แรงนี่แรงเออ
นี่
ไปเลยลูก
นี่ยัง
ไปเลย
รีบๆเคี้ยวนะ
ยูริบอกคนลุกแล้ว
เคี้ยวเร็วๆนะ
เคี้ยวเร็วๆเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไม่งั้นมันดูดปากเลยนะ
ก็ให้มันดูดเราจะได้ฟิน
โอ้ย
เป็นไงจ๊ะ
นี่ไง
ไหนพ่อกินดูสิ
อาร์ตี้มันจะกินไหมหนูอยู่ใหญ่ฮะ
ผมใส่หลายขวด
พ่อทำอะไรยัง
오, 잘 먹네.
ดูแบบอ่ะมึงกินเนี่ย
พ่ออันเล็กนะ
พ่อเล็ก
มันดูดบางนี้เลย
เอาเลย
เออนัตตี้ต้องใหญ่ๆอย่างนั้นแหละนัตตี้
โอ้ยมันใหญ่เกิน นี่มันน่ากลัว นี่นะ
เอาวิก
너 마실 거야?
อันนี้ช้อนมา
엄마?
ดูไปได้ดิ
อืม
감사합니다. 여기, 여기.
ต้องเลี้ยวเหรอ
아니, 아니, 이거 촬영하려고.
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้หอย
ใครบอกซอสอันซอสดำป่ะ มีเขามีโซยุเหรอกินอย่างนี้เหรอ
ไม่นี่
เห็นไหมล่ะ
ต้องไปขอ
ชน
อาโซน
โอ้โห
หมดแล้ว
แก้ว
ชนแก้ว
หมอแก้วหมอแก้วหมอแก้ว
หมดแก้ว
อัน original ปะเนี่ย original ปะเนี่ย
เอา
อันนี้เบิ้ง
อันนี้คือน้ำจิ้มมันเหรอ
สามเอามา อันนี้ล่ะ ไม่งั้นเหรอจะเอาอันนี้นะ
เออนี่อันนี้กินได้เลย
ทำไงเอาลงนี้เหรอ
ไม่
กินได้เหรอ
เลยแล้วก็อันนี้มัน กันมันหกแค่นั้นเองมันจะได้ไม่หกขา
Thank you.
อร่อย
Spicy.
Spicy.
แซ่บพอ
ใช่
แซ่บ
ความอร่อย
อันนั้น
아줌마 고호 고호
โกหก
고호.
ว่าโกงว่าอะไรอ่ะ
ว่าไม่เผ็ด
อ๋อ
Just a little bit spicy. No.
Spicy.
เยอะ
โกหก
มึงฝรั่งหน่อยบ่น
อันนี้กินเมื่อเปล่าก็บอกแม่
ก็อิ่มก็ไม่รู้เนี่ย หุยด้วยว่ากินหลายนะยายลูกอยู่กันได้พาลูกมาจอดกินเรื่อยๆ
아니 อร่อย อร่อย
อร่อย I like this.
ตีไม่เอาเหรอ
ลูกกินตีนไหมลูก กินตีนไหม
กิน
กินตีน
กินครับผมกินครับ
กินตีนก่อนเนาะ
หญิงเอาที่ เราเอาคัสตาร์ดมามัน
อืม
ชีสมันจะเรียก
อร่อย 아니 อร่อย
You want eat right now? Take out. กินตอนนี้
Take it.
ร้อนนะ
맛있다.
แซ่บ
อร่อย
อันนี้ก็ตีนเหมือนกัน
แก่เผ็ดก่อน ยูนี่เผ็ด
เอาผมสั่งละฮะ